กำลังนั่งรถซาเล้งไปที่ หาดไม้ขาวไปดูจุดชมเครื่องบิน อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ หาดที่แบบมีเออ
มีเครื่องบินบินผ่านเหนือหัวแล้วส่วนใหญ่เขาก็ถ่ายรูปกันมาสวย
ค่ะใช่ ใช่ นี่
ๆเครื่องบินที่ อ่ะ
ใครจะมาค่าซาเล้งคนละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็รถซาเล้งจะมีถึงประมาณทุ่มหนึ่ง
นี่
โอเคมีที่จอดรถ
วันนี้เครื่องลงฝั่งไหนครับ
นี่ลงฝั่งนี้ครับแต่ตอนเย็นนี่ลมมันเปลี่ยนก็เลยลงฝั่งนู้นแต่จะขึ้นฝั่งนี้
ลมฝั่งนู้นแต่ขึ้นฝั่งนี้เออ
ที่เห็นตรงหน้านั้นเป็นสนามบินภูเก็ตนะครับ ตรงนี้เป็นหาดไม้ขาว วันนี้เรามาชมพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็มาชมเครื่องบินด้วย เมื่อกี้คุณลุงเขาบอกว่าเครื่องบินจะบินลงด้านขวาหรือว่าจะ ขึ้นจากด้านซ้าย แกบอกว่าแล้วแต่ว่าลมมาทางทิศไหน บางทีก็จะ ลงจากด้านทะเลเข้ามา
ทริปนี้เราจบที่หาดไม้ขาวนะครับ มานั่งชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็ รอเครื่องบิน take off ครับ
นู่นพระอาทิตย์ตกดิน
พระอาทิตย์ตกดินแล้ว ไปเลย
สวยมาก สวยมาก แล้วเจอกันใหม่ทริปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย